สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่อง Toyota Altis ปัญหาที่สตาร์ทไม่ติดนะครับ เนื่องจากสายเกียร์หลุดนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้รถ Toyota Altis แล้วสตาร์ทเครื่องเงียบเลยนะครับขยับเกียร์แล้วมันแลหวามหวามแลว่างๆไงให้ดูที่หน้าปัดเกียร์ว่ามันเลื่อนตามไหมเนี่ยมันหมุดตรงนี้มันจะหลุดนะครับที่ที่รูปที่ให้ดูเนี่ยมันหลุดทำให้เกียร์ไม่อยู่ในจังหวะ N หรืออยู่ในจังหวะ P คือ park เนี่ยไม่สามารถสตาร์ทรถได้นะครับ เพื่อนๆต้องแก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วก็มันจะหายและสตาร์ทได้นะครับเนี่ยครับ หมุดจะดิ้น ก็ ทำให้สตาร์ทไม่ติด มันไม่ใช่ตำแหน่ง P ไงต้องดันไปตำแหน่ง P แล้วสตาร์ทติด ผมมี part ขายนะครับ มันต้องอยู่อย่างนี้ มันหลุดใช่ป่ะมันหลุดเนี่ย